Good morning, ladies and gentlemen. สวัสดียามเช้านะครับเเราจะมาสาธิตวิธีใช้ฝ่าเท้าเตะต้นมะพร้าวนะครับ อย่างเบาๆ เพื่อให้ลูกมะพร้าว ที่อยู่บนยอดอันสูงชะลูด ร่วงลงมา ภายใน หนึ่งฝ่าเท้าที่เตะไป เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ใช้เท้าขวาเนี่ยครับ ลูกเตะพิสดาร เตะแค่เบาๆแล้วลูกมะพร้าวจะร่วงมา อ่าเฮ้ยปีโป้ หนึ่งสองปีโป้หลบไป เฮ้ย โอ้โห เห็นไหมครับร่วงมาแล้วครับ หนึ่งลูก อ่าปีโป้ตกใจวิ่งหนีไปเลย